โอ้สาวซุยลูกนางได้แล้วพี่น้องจ้า กราบสบายดีพี่น้อง พอดพี่น้องไปยังคือบ่เฮียนลูกนางสาวซุย เด้พี่น้องกำลังเอ็นอันนี้ขึ้น บางเว้นนี่ยังว่า บ่สูงเนาะ บ่ ลูกบ่ได้สูงปานนี้
โอ้มันก็ค่อยเป็นค่อยไปแหละเนาะ
แม่น
ปาด
บิดบิดแน่
ปาดตั้งเอาบักใหญ่เนาะ ปาดโลดลูกโลดแล้วมันก็เก่งโพดดอกนะ สิยอมเป็นคนสัวซะดอก
<laughs> ค่อยๆตีเงา
สิยอมเป็นคนสัว นอนกลางคืนมันลำบากโพด
เป็นในที่ย่อขาออกแต่นี่ยังย่อบ่บิดเพราะมันบ่มีแฮง
เพิ่นว่าถ้าถอดทรงได้ถ้าถอดทรงออกนะคือสิย่างได้เพิ่นว่า บ่ป้าว่าได้บ่ มันต้องเป็นน้ำแข็งขาได้ ว่าขาเธอ มีแรงหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ได้อันนั้นเนาะเพิ่นบ่ได้ใส่ยาสลบพี่น้องเพิ่นใส่แบบบล็อกหลังเดี๋ยวนี้ ตะกี้รุ่นแม่คิงคำยังว่า ใส่ยาสลบ รุ่นนี้เพิ่นแบบว่าบล็อกหลังเอา
ตัวตัว ตัว ช่วยด้วย จับ
มันเก่ง
มื้อนี้นะเพิ่นบ่หายพี่น้องร้านน้อย ได้ที่นอนใหม่ บ่หายบ่อึบ่อิกินแล้วก็นอนเบิดมื้อเบิดเว้น
อิ่ม สบายดีพี่น้องเอ้ยอิ่มอิ่มหลาย
โอ้ผมเพิ่นกะตรงนี้
มื้อนี้ได้กินอิ่มมื้อนี้
ผมยาวแล้วโพ กินนมพี่น้องว่าคือบ่เอาอันกินนมแม่ เอาดุแล้วพี่น้องเฮียนเอาดุแล้วแต่ว่า
เอาโลดแล้ว
ถ้าซุยเพิ่นยังอุ้มลำบากเนาะจังใดก็
แต่ว่า
ให้กินแน่นอนพี่น้องเอ้ย ค่านมมันก็แพงคือพี่น้องว่าแหละ อีกอย่างก็นมมันแม่แรกเกิดมันก็สิมีประโยชน์เนาะ
อย่าโลภเลยเอง
ประโยชน์กว่ากันหลายพี่น้อง แต่ว่ารอให้เพิ่นแข็งแรงอุ้มลูกได้พุ่น
บ่ได้ต้องตีไว้ ตีไว้บ่ได้
ฮะ
โอ้ยแต่เจ็บแขวเลย
สิย่างบ่
จักหน่อยวะ ย่างในตอนแรกก็ตอนนั้นแหล้วเนาะไปมันเหลือเวลาย่าง
ลุกได้ก็ลุกแล้ว หากต้องให้บ่าวใจส้มด้วยยายมันน่ะนะ ยันเป็นวินลง
ยังเห็ดปากแบะปากแบะอีว่าซั่น
ใกล้สิรับแล้ว รับแล้ว
เห็ดปากแอะแบะอีว่าซั่น
กินเลยก็รับแล้วพี่น้อง
ปวดแขวแห้งหลายเลย
ฮะ กินยาแก้ปวดนั่น
มีบ่
บ่มีติ
ไม่ได้ซื้อมาซ้ำ
กินยาแก้ปวด จะเห็นอยู่ยาสีฟันหมอจุฬา เอาใส่ค่ะ
ก็ใส่
ใส่อยู่
นั่นแหละ ใส่หั้นแหละ
เออ มันจั่งไคแน่
มีแต่ลงมีแต่ลง ต้องเห็นบ่ได้ตอบมันดู
แม่ขิงคำก็ยังเขาบ่ได้ตอบ ขอโทษขออภัยหลายๆเห็นอยู่พี่น้อง
เจ็บแขวแม่ไหมบัดนี้
โอ้ยมืดขึ้นกับบ่เบิด โอ้
เมื่อวานนี่ เบิดมื้อบ่ได้ย่างเด้มื้อนี้เพิ่นอยากลุกย่าง
นี่ได้อีกหน่อยหนุ่ม
ยิ้มเลย
เอาตัวนี้ไปเมียนนะ ของดีนี่
เงินคำทั้งนั้นนะ
ทั้งหน้า
กินแล้วขี้ออก เงินซื้อนม
<coughs> สื่อแต่
ยายเงิง
ไทยตีซื้อแฟบตีเขาว่า
วันนี้ วันมื้อนี้นะบ่ให้เฮ็ดเส้นยายเงิงปานใดพี่น้อง ยายเงิงกุ้มใจยังนอนกาหน้าผาก <laughs> บอกเพิ่นแหน่ บ่ได้เพิ่นหาบอกหมู่มือกาหน้าผาก
<laughs>
<laughs>
เองกายนะคะเองว่า
สร้างมันเด้เบิ่งแหน่พี่น้อง
อืม
ผมเพิ่นหั่นน่ะ
อืม
เฮ็ดอู้หูอยู่บ่
ห้ามสอเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่ซอดอกคันหายน่ะหายแล้ว โยกดูอะโยก โยกให้นางแบบมีแฮงแหน่ โอ้โยกของนาง
เออจังได๋รับบาดนี้ถือโยกแล้วสิรับซะเด้สิรับแล้ว
ฮะ <laughs> ว่าแต่โยกบ่
ถือโยกแล้วรับแล้วนี่ เออ คือสิมักคักเนาะเนี่ยอันนี้
ว่าดิ้งดิ้งดงบ่เพิ่นฮ้องดิ้งดงดิ้งดง
เออมักแบบนี้ เออ
มักคักได้พี่น้องตั้งแต่ว่าได้อั่น โอ้โยกมานี่โลดนอนอยู่เบิดมื้อบ่ไห้บ่ฮ้อง
มื้อนี้บ่หายมื้อนี้
เอาว่า
<coughs> มิดมื้อนี้นะ
น้ำต้มบ่นั่นแล้วเอาน้ำไม้มันได้บาด
ฮะ
ยามมาน้ำไม้
เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
ก็น้ำต้มคือเก่าหั่นแหละ
อิหยังส่งนมนะ
เออเอาน้ำอุ่นเด้
เออมันมีน้ำอุ่นมาหลายๆหนึ่งสิไปใส่
น้ำต้ม
อ๋อมันเอาได้วะมันสิเรื่องตัวนี้เลยเอาอย่างนั้น
โอ้ยบ่เพิ่นยิ้มพุ่น
โอ้ยมันก็บ่ลึงแหละบัดเต้แล้ว
เพิ่นยิ้
<laughs>
ก็ยังต้มใส่คือเสื้อในไห
มพุ่นนะอืม
อะยิ้มบ่
จักหน่อยยิ้มจักหน่อยหัวจักหน่อยไหายเด้ โอ้ยเจ็บแขวเด้อยู่เฮือนนี่
ยาแก้ปวดเขาเจ้าบ่มีขายบ่ในโรงพยาบาล
หาของมาทาอีกก่อน
นี่อันไปชื่อเบิ่งที่
ไปเสือน้ำมันเลิกบ่
นี่เด้อเป็นหยังเขาต่อ24ชั่วโมง
โอ้ย
ย่างไปทางนี้ใกล้ๆนี่เทิงนี่แหละถามเขาว่ามียาแก้ปวดอยู่บ่ถามตลอด
อืมเด้ซื้อในการยานะ นั่นอีหนู เอาป้าอยู่อะ อีหนูน้อยนอน อีหนูน้อยมันสินอนแล้ว หนูน้อยนอนก่อนพี่น้อง
ย่างมันจะมีแฮงกว่านี้ มีแฮงกว่าตอนกลางคืน
มันสิเฮียนลุกย่าง กอดคอผัว ได้บ่ ได้บ่ คันว่ากาบ่ไหวแล้วก็บอกเขาเด้อ น่า ลุกได้แล้วพี่น้อง ยืนอยู่ก็มีแฮงบัด
ยืนนะ
ว้าว ยืนได้ละบาด
หายใจบ่ออกเลย
นั่งลง มันเป็นวิด โอ้ย
มันหายใจบ่ออก
นุ่งขึ้นอยู่อกพุ้น มันยากอะ นุ่งขึ้นอยู่อกโลด เออ
เอาน้ำมากิน มันคือเป็นอันนี้
นั่งก่อน คันอยากกินน้ำนะ นั่ง บ่ต้อง
บ่ได้
ยืนส่ำนี้ก็พอแหละ มันสิล้มได้
เอาไว้ ไป
ยืนซื่อๆก็พอ
เออ เอาไปกินหน่อย มันคือเจ็บ
เจ็บบาดน่ะ
เจ็บข้าง
เจ็บแอวบ่
บ่ เจ็บแอว ข้างซ้าย
จับก่อนจ้า จับก่อน จับแขน
บ่ เจ็บแฮงๆ เจ็บแฮง
เลือดออกเลย เลือดออกเลย
นั่งลง นั่งลง
ถ้านั่งน่ะ
พอแล้ว พอแล้ว
เออ นั่งเอา นั่งเอา
แล้วลุกได้ ตีนคิงได้ค่ะ
เออ ได้ส่ำนี้ก็มีแฮงแล้ว
ก็ดีแล้ว มันตีนคิงได้ ค่อยพลิกมาเบื้องนั้น ค่อยพลิกมาเบื้องนี้
คิดไปว่ามันคือสิมีแฮงอะนะ
นี่คือ มันเป็นเรื่องธรรมดาเด้อนี่เนาะ
โอ้ย
เดี๋ยว
ระวังเด้อ อันนั่นน่ะเลือดออกแล้วเห็นบ่น่ะ
ย่อขาขึ้นแน่
บ่ เลือดอัน
ขาฉันนี่
สายน้ำเกลือนั่น ลุกขึ้นแล้วหายใจบ่ออก
บ่เป็นคือกันแหละ
ลุกขึ้นแล้วมันแน่น เพิ่นว่าเจ็บที่นั่นเจ็บอยู่สวงนี่
เพราะว่าหยัง มันก็เจ็บอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาตึงไว้ตลอดเนาะ เนาะ
เออ มันตึงเส้น
บัดเผื่อเฮาลุกแล้วมันก็เป็นบัดนี้
เป็น
มันก็ค่อยๆเซา
จักหน่อยมันก็ค่อยเซาไปเองมัน
มันก็ค่อยเซา มันบ่ปุดแบบเดียวนะ มันก็มีแนวแทรกซ้อนนี่แล้ว แต่ก็เอาแล้วส่ำนี้ จากที่เฮาลุกบ่ได้ ติงบ่ได้ เฮาลุกย่างได้
ส่ำนี้ยืนได้ นี่ยืนได้ส่ำนี้
มื้ออื่นก็ขยับไปอีกเนาะ
เออ มื้ออื่นก็กว่านี้
ถือว่ายาโอเค ใช้ได้พี่น้องเอ้ย ดีอยู่ยาเพิ่นก็ แต่บ่ดีส่ำยาใจเพิ่น <gasps> อีหล่าน้อยนอนแล้ว อ้าย
แช่ไว้นี่ มันหายก็ไปจับไปกินเนาะ ปีใหม่ ได้ได้
ไปละพี่น้อง นอนเลย
เก่งอยู่นะ
เอาหลานน้อยนอนก่อนพี่น้อง แป้งให้เพิ่นก่อน
มันยังเก่งๆ
เดี๋ยวไว้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ช่องแม่ขิงคำ บ้านนา ไปเลยจ้า